กับสวัสดี FC ออนอตตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้วันที่ 20 นะครับเดือนเมษายนนะครับพุทธศักราช 2564 เนาะวันนี้อาจารย์ก็จะมาจุดธูปนะครับขอฮานอยเมื่อวานเนี่ยฮานอยเข้ารูน5แล้วก็เข้าตัวตัด VIP สำหรับลาวนี่ หลุดเนาะขอโทษด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวจุดธูปขอฮานอยให้แล้วก็แก้มือนะครับฮานอยก็เข้าอยู่วันนี้หุ้นปกติที่หน้าเฟซนะครับ นี่เคเช้าฟัน1เจาะ7 1แตกจีนเช้าเด้งบนล่างเจาะ65เจาะ45แล้วก็นี่เคบ่ายนี่เซอร์ไพรส์มาก3ตัวแตกนะครับ 038
วันนี้หุ้นวันนี้เห็นไหม
เนี่ยหุ้นวันนี้แบบดูนะดูเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแลนหุ้นวันนี้ดูนะครับโอ้โหอันนี้ตามีนะครับ บอดี้การ์ดที่อยู่ทางเข้านะครับโอ้โหแตกนะครับเนี่ยรวยเลยนะครับหุ้นวันนี้แบบสุดยอดนะครับเอาแต่มีไม่ได้3ตัวนี้นี่บ่ายวะ
นี่บ่ายไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
ไม่ทัน
ไม่ทัน โอ้ โอ้ ได้หลายอยู่เต้นไหม
ไม่หลายอยู่
อยู่ได้รวมทั้งหมดได้กี่บาทนะ
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทปอ ร้อยเหรียญหุ้นได้5,000 กว่าบาทเล่น เข้าทั้งวันเนาะวันนี้โถถ้าได้นี้บ่ายนี่ไม่ได้เงินแสนหุ้นวะ
โทษถ้าเล่น3ตัวก็ได้อยู่
เอ้ยจีนก็ได้เด้งไหม
จีน
อันนี้ขนาดทันบ้างไม่ทันบ้างแล้วเนี่ยเล่นแต่จีนเหรอนี่
ไอ้
ห้างทำไมถูกห้างอ่ะห้างไม่เข้า
ห้างไม่ได้เล่น
ร้อยจีนแล้วนะ
ไม่จีน
อ๋อ นะครับอันนี้ตามีนะถ้าใครมาสำนักก็จะเห็น
เล่นจีนรูดศูนย์ไงแล้วก็เจาะ 90
อยู่ข้างหน้าประตูเลยนะครับ ก็เลยรูดเอามันแลนหนีแล้วไปล้างบ้านแล้ว
รูดศูนย์แล้วก็ เจาะ
ไม่ทันนี้โอ้ถ้าทันนี้ไม่ได้เงินหมื่นเงินแสนเนี่ยวะ
90 ไต้หวันไม่ได้เล่นนะแต่มัวแต่รอมันออกไงไม่ได้เล่นหรอก
นะครับวันนี้หุ้นนะครับใครอยากเห็นหุ้นอาจารย์แม่นไหมนะครับอยู่ในห้อง VIP แล้วก็อยู่ในเพจออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่นะครับ เพจออนอสิทธิ์ปู่ใหญ่ใน Facebook อาจารย์วางหุ้นฟรีเป็นหุ้นรอบโลกพวกนี้เคอีพวกห้างเช้าพวกจีนเช้าอะไรพวกนี้เข้าไปดูได้หรือใครอยากเข้าห้อง VIP ก็อุดหนุน น้ำปลาร้าออนอตตี้หรือเหรียญพญาเล็บคุดพญาเล็บคุดนี่399ส่วนเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่1นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกของสำนักหมดแล้วหมดเลยรุ่นนี้รวยล้นฟ้าอันนี้999อันนี้ไม่อันนี้เนื้อทองคำไม่เกี่ยวนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้เข้าห้องซูเปอร์ VIP เลย หวยรัฐบาลก็แจกไปแล้วนะครับแจกไปแล้วนะครับในห้อง VIP เดี๋ยววางให้วันนี้อีกรอบนะครับวันนี้ก็จะจุดธูปนะครับ จุดธูปนี่ขอผ่านเหรียญนี่แหละให้ลูกศิษย์ได้ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับนี่ก็เฮงๆกันเข้ามาก็ทักทายใครยังไม่แชร์ก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีทุกช่องทางในคลิปนี้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อนะครับวันนี้ก็กักตัวอยู่บ้านนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้10 กว่าแล้วนะครับ ก็ วันที่21เนี่ยพรุ่งนี้ตัวนี้ไปตรวจ มื้อนไปตรวจตัวนี้ จัน มื้อนไปตรวจ จันไปน้ำหาอีเฟนออกมาไว้เรื่องๆนะ ไปจับมันไว้นะ มันไปเล่นขี้ตม
เฟิร์นปล่อยไปทั่วเด้มันมีเชื้อโรคอยู่เด้
<laughs>
เดี๋ยวมันเป็นโรคลำไส้อีกเด้หมาเจ้าของ
ฉีดยาหกอันตรายเป็นเดี๋ยวตามหาหมาแป๊บหนึ่งครับในระหว่างนี้อาจารย์ก็จะจุดธูป นะครับไปพลางๆก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะขอทำการจุดธูปก่อนเพื่อขอโชคลาภนะครับ นั่งอยู่หน้าบ้านนะ นะครับอ่ะอาจารย์จุดแล้วนะครับขอโทษช้านิดนึงเดี๋ยวจุดแล้วก็เราจะ คอยดูไปพร้อมกันตอนนี้เรา ในระหว่างที่รอนะครับอาจารย์ก็จะ บอกไปติดตามเพจก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเนี่ยนะกำลังจุดนะครับเนี่ยเพจออนน็อตตี้นะครับออนน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้ผู้ติดตาม 60,000 แล้วเข้าไปติดตามได้นะครับกดติดตามได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าใครกาทับเนี่ยให้กดให้มันเป็นแบบนี้นะ กดเข้าไปแล้วเลือกรายการโปรดด้วยนะครับ เนาะเดี๋ยวจะมาหาไม่เห็น อ่ะ ธูปเราก็ลุ้นไปนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเด่น9รูด9วิ่ง9ครับเด่น9รูด9วิ่ง9นะครับฮานอยเด่น9เด้อนะครับ96 98 86นะครับ96 98 86 92 93 95นะครับ ทันไหม96 98 86 92 93 95นะครับ3ตัวมี968 962 965นะครับ968 962 965นะครับตัด68 62 65เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอธูปปู่ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ใช้วิธีรัดเป่าเอา96 98 86 92 93 95นะครับเม็ดเดียวนี้9669นะครับฝากทุกคนด้วยนะกดแชร์ด้วยนะคอมเมนต์ทุกคนหน่อยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นธูปปู่กัน ในระหว่างลุ้นธูปปู่นะครับก็ขอพรได้นะ นะครับอันนี้ เรากำลังลุ้นธูปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ธูปปู่เสร็จแล้วนะครับก็ขึ้นตามที่เห็นเลยนะครับ376 379ก็ได้376 316ก็ได้เนาะ นะครับเห็นตัวไหนบ้างคอมเมนต์หน่อยช่วยกันกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับเห็นตัวไหนกันบ้างครับคอมเมนต์หน่อยนะอาจารย์เห็น376อาจารย์น่าจะซื้อ376 379สูตร เราได้9นะครับ ก็เป็น379ก็ได้เนาะ สุดยอดเนาะขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ ครับก็เห็นแล้วนะธูปปู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับไปแล้วขอให้ลูกศิษย์ทุกคนห่างกันจากโรคร้ายโควิด-19 วันนี้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่ดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องรออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดอง100 ล้านพอบ่สร้อยคอสิเอาเท่าใด
ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่โดนสิให้แลมโบคันเอาอ้ายสิเป็นไฮโซซื้อคอนโดกลางท้องรออ้ายคนนี้รูปบ่งามแต่ตามใจทุกอย่างที่ขอค่าดอง100 ล้านพอบ่สอยข้อสิเอาเท่าใด หน้าตาบ่ให้แต่โอนไว้อยู่เด้อครับ พูดแล้ว
เจตจำนงบรอสาวรกายเวียนสู่อยู่เหนือเกตแก่นเก้าโอมุนีเจ้าพระโคดม สมในใจมโนแจ้งแสดงกายปกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คล้องเข้าศาสนา เป็นเพลาเจ็ดมือจังกลับขึ้นตาวจำแรงเป็นมานพถวายอัญชลีทาน สาธุการพระภาคเจ้าเล่าความดีถวายปูหมดจลินนาคนามบันดาล ไทย ดอกเพีย ปวนนั่นละนา สารเท้า โอ้ย ละนา
603เลขออก603
บ้า
เออ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะคะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละร้อยหมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบ เน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจกัมมัง
สันจิตจกัมมัง
อสันจิตจกัมมัง
อสันจิตจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วง แก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน นิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามารวมกันขอขมากรรมกับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกไดฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ